รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
มากันที่ สี่ ปัญหายอดฮิตในช่วงฤดูร้อนนะคะ ที่คนขับขี่มักจะเจอก็คือเรื่องของยางระเบิดค่ะ ให้หมั่นตรวจสอบสภาพลมยางอยู่เสมอนะคะ ก่อนที่จะขับขี่ รวมถึงการเปลี่ยนยางเมื่อสภาพยางนั้นไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะคะ สอง เครื่องยนต์ร้อนควรหยุดเข้าข้างทางทันที เมื่อเห็นว่าระดับความร้อนพุ่งสูงขึ้นค่ะปัญหาที่สามก็คือสภาพร่างกายของผู้ขับขี่ค่ะ สภาพร่างกายสำคัญนะคะ หากพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าขณะเมาสุราก็ไม่ควรที่จะขับขี่ยวดยานพาหนะใดๆทั้งสิ้นค่ะ ปัญหาที่สี่ค่ะก็คือภาพลวงตาบนถนน เคยไหมคะที่ขับไปแล้วเนี่ยไอร้อนบนถนนปะทะกับแสงแดดนะคะ เมื่อมองระยะไกลอาจจะมองเห็นเป็นระดับน้ำหรือว่าผิวน้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคลื่นความร้อนค่ะ บางคนก็ไม่ได้สวมแว่นตาดำนะคะ เพราะฉะนั้นอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ หากเกิดอุบัติภัยขึ้นค่ะ สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ